จุดเริ่มต้นนะคะก็เนื่องจากเราเป็นสถานีบริการน้ำมัน PT นะคะเราก็อยากจะมีร้านกาแฟมาให้บริการกับนักเดินทางนะคะเราอยากมีกาแฟดีๆอร่อยๆในราคาที่เข้าถึงได้ 8-9 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราขาดทุนมาโดยตลอดนะคะก็โจทย์ที่พี่เข้ามาในการที่ต้องมาดำรงตำแหน่งเป็นกรรมการผู้จัดการนะคะก็แน่นอนว่าต้อง turnaround นะคะต้องทำให้กำไรให้ได้ร้านกาแฟเราต้องสะดวกเหมือนต้องเข้าให้เขาสามารถเข้าถึงได้ง่ายการที่ต้องไปซื้อกาแฟในปั๊มอาจจะบางทีมันอาจจะแบบไม่ใช่เป็นชีวิตประจำวันที่มันเข้าถึงง่ายเราชื่อกาแฟพันธุ์ไทยนะคะเราอยากจะสะท้อนถึงวัฒนธรรมไทยสะท้อนถึงคนไทยว่าคนไทยเนี่ยเป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์แล้วก็สนุกสนานการที่คุณจองคัลแลนเข้ามาเนี่ยก็สามารถที่จะทำให้ลูกค้ากลุ่มใหม่ๆกลุ่ม Gen Z เข้ามามากขึ้น ก็ DIY นี่มันไม่ใช่เป็นสิ่งที่บริษัททำเลยเกิดจาก แฟนๆค่ะ
ลูกค้าจริงๆที่
ค่ะลูกค้าจริงๆค่ะก็มาเหมือนครีเอทีฟเหมือนว่าใส่ท็อปปิ้งนั่นนี่ถูกไหมคะแล้วก็ถ่ายรูปสวยงามเราต้องให้ความสำคัญกับลูกค้าเราต้องรู้ว่าลูกค้าต้องการอะไรค่ะเราต้องรู้ว่าลูกค้าให้ความสำคัญกับสิ่งไหนลูกค้าสนใจอะไรเราต้องตามเทรนด์ให้ทันนะคะแล้วเราก็ต้องพยายามที่จะส่งมอบสิ่งนั้นให้กับลูกค้าค่ะ